ตัวแรกตก เสียงคนละไทย เองอยู่เฉยๆจะพูดแต่เสียงเข้า นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ ตัวแรกออกมาแล้วครับ เลข3ครับเนี่ย เลข3ครับตัวแรกครับ ตัวที่2ออกมาแล้วครับ เลข0ครับ เลข0ครับตัวที่2ครับ ตัวที่3ออกมาแล้วครับ เลข8ครับ308ครับ งวดวันที่1กันยายน2566ครับ นี่ครับ308ครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆทุกๆคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ต๋อย สตอรี่ย์นะครับ และที่สำคัญที่สุดคืออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อแจ้งเตือนจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ได้ชมครับ นี่ครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2566 ครับ 308 ครับ นี่ครับ ครับ สวัสดีทุกๆคนครับ ขอให้เฮงปังๆทุกๆคนนะครับ